โอเคครับผมก็กลับสวัสดีพี่น้องชาววอซีเถื่อนจัดทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอน ดาวน์โหลดตัวทับนะครับผมก็คือตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ได้ทำการเปลี่ยน ไอ พี ใหม่นะครับ เลยต้องโหลดตัวทับไปวางใหม่นะครับผมโอเคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับร้านเกมหรือบ้านหรือว่าบ้านนะครับผมได้หมดนะ นะครับโอเคเข้าไปเลยปุ๊บ เข้าไปที่นี้แล้วกดไปที่ดาวน์โหลดนะครับโอเคแล้วกดไปที่ ตัวทับนะครับผม แล้วกดดาวน์โหลดเลยปุ๊บ โอเคครับแล้วก็รอนะครับโอเค พอมาโหลดเสร็จแล้วนะครับให้กดแสดงที่ทั้งหมด แล้วก็คำว่าเก็บไว้นะครับผมโอเคแล้วกดแสดงที่โฟลเดอร์ แล้วเราก็กดไปที่คลิกขวาแล้วกดคำว่า cut นะครับผมแล้วไปที่ตัวเกมเราอะตัวเกมเก่าอะครับที่มันเข้าไม่ได้อะเออนะครับ โอเคแล้วกดไปที่ตัวเกมเราเลยปุ๊บอ่า แล้วเข้าไปที่นี้แล้วเอาแล้วก็กดวางเลยปุ๊บอ่าแล้วกดคลิกขวา แล้วก็เลือกนี้ extract here นะครับผมปุ๊บอ่า สำหรับใครที่ไม่มีตัวแตกไฟล์ก็ไปโหลดเอานะพิมพ์ไปว่าจุด rar อ่า แล้วก็เลือกอันนี้ เนี่ยอันนี้ปุ๊บแล้วก็เลือกอันแรกเนี่ย กดคลิกเข้าไปเลยปุ๊บมันก็จะโหลดมาเลยเห็นไหมอ่าแล้วแล้วเนี่ยพอโหลดเสร็จปุ๊บแล้วก็ติดตั้งเลยก็เสร็จเลย อ่าโอเคแล้วก็ พอเราโหลดเสร็จปุ๊บ เรากดคลิกเราแตกไฟล์ใช่ไหมอ่ะ กลับมาที่แตกไฟล์เราแตกไฟล์ปุ๊บอ่ะฟึบ อ่าพอแตกไฟล์เสร็จปุ๊บเนี่ยยี่สิบสองจุดสี่อ่า กดคลิกเข้าไปเลยปุ๊บอ่าแค่นี้มันก็จะอัปเดตเข้าได้เข้าเล่นได้เลยนะครับโอเคสวัสดีครับ